อ๋อเนี่ยมันจับเวลา ได้กี่นาทีอ่ะ นี่คือน้องไอฟ้า น้องไอฟ้าตากลม ไม่ชอบให้ใครอุ้มชอบนั่งอยู่ในรถคนเดียว ให้หมาอุ้มคนเดียวคนอื่นไม่ให้อุ้ม ให้บางบ่าอุ้มแล้วร้องทุกทีอ่ะบ่า ป้า จ้าเอ <laughs> ยิ้มหน่อย จ้าเอ ป้า จ้าเอ ตรงนี้มันหย่อนแสงบางหมื่น ไอ้บ้า วันนี้ไอ้บ้าขี้แตกแต่เช้าเลย ใช่ไหม กินเสร็จเต็มแบนเพิดเลย เออ เออเออเออ ไอ อีไอจึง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  จึงจึงจึง จึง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  โอเค ดีค่ะ ค่ะ ใส่รองเท้าเข้ามา